ขอบคุณค่ะ แม่น้ำส้มน้ำหอมมาจากอเมริกา ขอบคุณทุกคนค่ะ จะหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต ใช่ไหมน้องเอ น้องเอนี่ก็สายทำบุญนะคะ สายกำลังใจ ก็พี่มนาก็สายนะ ภาษาโคราช ที่เอามาฝาก โอเคค่ะ อยากกินอะไรเนาะ โอ้ น้องนางชอบหมี่โคราช น้องนางค่ะไม่ได้ลูบศีรษะนะคะ <laughs> น้องนางแค่หลวงจักหน่อยเอง สวัสดีจ้าสาวลาวนะคะ วันนี้ก็สาวลาวเปิดเวลา เปิดบ้านแค่ 30 นาทีนะคะ พี่สาครชักแล้วนะคะ คงไม่เจอแล้วรักแท้นะคะ น้องนางแสงขาวก็มอบหัวใจสีเขียวมาเลยค่ะ น้องรู้ใจน้องเอจริงๆ น้องเอชอบสีเขียวนะคะ ว่าซั่น โอ้ ได้อยู่มาเอาเด้อ นึกว่านั่งรถไฟไปส่งอันพี่อันสาครแล้วอยู่ขอนแก่นนะ น่ากินแท้ น่ากินแท้ เอ๊ะ น่ากินแท้ เอาแล้วก็ขนลุกขนชัน เป็นหยังผัดเผ็ดอึ่งบ่ โอ้ ผัดเผ็ด อันผัดเผ็ดคางคกแล้ววินตืมเด้อพี่น้องเด้อ ข่าวถ้าเราบอกงี้เราพูดได้ใช่ไหมคะพี่มณะ ขอบพระคุณค่ะพี่มณะที่แนะนำน้องนางนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอบพระคุณในน้ำใจพี่มณะที่ <laughs> มื้ออื่นก็ไปลักพริก <laughs> เพิ่นอีก อุ้ย พี่ น้องนางไม่ได้แอบ น้องนางไม่ได้ขโมย น้องนางแค่ไปเอาเฉยๆ นะคะ แล้ววันนี้ก็จะขอยืนหยัดแล้วก็ยืนยันนะคะ เป็นเพื่อนน้องนางมาโดยตลอดนะคะ เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆ เลยค่ะ น้องนางเดินทางไปส่งลูกเรือนะคะ ขอให้พี่ชิดเดินทางปลอดภัยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ลูกเรือของพี่วิชิตก็ให้บุญรักษาพระคุ้มครองเหมือนมาส่งกำลังในใจนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องนางแสงคำนะคะ น้องนางแสงคำก็สวัสดีรอบห้องค่ะ น้องนางแสงคำนี่เข้ามาหาเพื่อน <laughs> เอามาต้ม เอามาต้ม ว่าซั่น พี่มันธนามาจากไต้หวันนะคะ สวัสดีค่ะพี่มันธนา ได้กบ ลมพัดพา ลมเอ๋ยลมพัดพา พัดพาเธอมาให้ บิ๊กบิ๊กนะคะ ระดับแบบว่าเก่งแล้วมาให้กำลังใจนะคะ ขอเกี่ยวก้อยไว้อยู่ที่บ้านนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวก้อยเก็บหัวใจเล็กๆ ไว้เรียบร้อยนะคะ น้องนางก็ฝาก น้องนางปิดบ้านไปเมื่อกี้นะคะ เปิดบ้านใหม่ <laughs> ปัจจุบันเปิดบ้านอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองคาย จากพี่วิชิต แล้วก็จากแม่สงวนนะคะ จากพี่สมยง จากแม่น้ำส้มน้ำหอมนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ เลยค่ะ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะทุกคนนะคะ เขาไอ้ลวกผักจ้ำแจ่วคือเก่าเนาะ ย่าเก็บผักก้านจองมาฝาก สิไปอีกอยู่ ไปนำ แล้วก็แล้วแต่ใครจะรับเอานะ <laughs> มา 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 เป๊กมานะ <laughs> มา มา เป๊กมานะ เอา เมื่อกี้ไอ้สาครเสิร์ฟแล้วเจ้าบ่ได้ปอนบ่ ว่าซั่น มองไม่เห็นโปรไฟล์แล้วค่ะ แม่เฒ่าคนสวย โอ้ พี่คนก็ให้ทุกคนเลยค่ะ น้องเอ ให้พี่มานะ ให้พี่สมยงนะคะ ให้แม่สงวนดวงเงินค่ะ สามดวงตาหวานเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้เหลือสามดวงตาหวานเจี๊ยบค่ะ 49 นาทีแล้วจ้า เนี่ยเปิดบ้านอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ เนาะ ดีกว่าสามเวลา พี่มนะมอบเมลอนมาให้เลยนะจ๊ะ ห้าช่อเลยก็ไม่ชอบน้อยชอบเยอะ เป็นคนเรื่องเยอะแต่รักน้อย โอ้ย เป็นคนเรื่องน้อยแต่รักเยอะ เอ หัวใจสีเขียวนะคะ รับหัวใจน้องเอมาไว้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับน้องข้าวฟ่าง ไอ้น้องเอ เอา เพิ่งมาถึง ไม่เป็นไรค่ะน้องนาง พี่ก็จะเปิดปิด โอ้ย พี่ก็จะปิดบ้านแล้วนะครับ พี่มะนาว จ้าคุณนาง <laughs> บ้านเลยครับ เอา บ่มีไผเปิดบ้านเลยกลับมาบ่ น้องหล่อสืบกลางมาแล้วจ้า สวัสดีครับน้องหล่อ ยินดีนะครับ น้องหล่อกำลังรับชมครับ พี่มานะพูดถึงเรื่องหมูกระทะนี้ค่ะ บ้านนี้น้องนางใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ น้องนางเป็นกำนันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะหลานสะใภ้ โอ้ย หลานสะใภ้ เขารับเป็นหลานสะใภ้เมื่อไหร่ เอา ยัง น้องนางก็เว้าไป พี่มองไปเห็น <laughs> โปรไฟล์พี่ประสิทธิ์ยังอยู่ ก็เลยพูดไปถึงพี่ประสิทธิ์เลยครับ ครูแดงยังบอกไปเนาะ <laughs> แม่สงวนก็ทักทายพี่มานะนะคะ สวัสดีค่ะ น้องหล่อก็สวัสดีครับ คุณพิมรดานะคะ พี่มานะก็บอกไป ละครสาวลาวตอบว่าคือสิได้กินน้ำลำไย สิบ่วินก่อนบ่ ว่าซั่น สิบ่วินก่อนบ่ สิได้ไปบ่น้อ ยามกบยามเขียดนี่น้อ ตักใส่จาน แล้วก็ราดด้วยกะเพรา โอ้โห ข้าวเย็นชื่น อร่อยนะคะ รสชาติของกะเพราอร่อย แต่มันไม่ไหวเลยนะคะ หลับกลางอากาศแน่นอนเลยค่ะ 2 4 6 8 นะคะ สี่ชุดก็แปดแก้วนะคะ แม่นบ่ ห้าตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย อย่าฟ้าวลูกหลาน ดอกกุหลาบสามช่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สามดอกเลยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากๆ ค่ะในน้ำใจนะคะ แม่น้ำส้มน้ำหอมก็สบายดีค่ะ น้ำส้มน้ำหอมนะคะ พี่มานะก็ครบแล้วคุณนาง โอเคค่ะ ที่ดูเวลาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มีเพื่อนป้าราตรีถามหาป้าราตรีด้วย แต่ไม่ได้อยู่ห้องน้องนางเด้อ เพิ่นถามหาน้องนางไปบ้านเพิ่น ตอนนางเขาก็เก่งมากขยันมากนะคะ รับงานมาทำที่ห้อง ก็ดูแลลูกไปด้วย ดูแล ขอบคุณ ไปส่งลูกเรือก่อนรอแป๊บ อ้าว น้องนางจะปิดบ้านนะคะ พี่วิชิตค่ะ ไปส่งลูกเรือก่อนรอแป๊บ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสงวนนะคะ พี่มานาทักทายพี่แม่เยอะๆ นะคะ <laughs> ลูกเรือหลายๆ เด้ออ้ายเด้อ ขอบพระคุณค่ะ จะปิดบ้านดีเด้อนี่ มาแต่ไสแน่นอน ของซื้อไม่กิน ของกินไม่ซื้อ <laughs> พี่สาครตอบกับพี่มานะนะคะ สวัสดีครับคุณมานะนะคะ เอาน้องเอตากผ้าให้พี่เสร็จแล้วบอก พี่มานะก็บอกว่าเมาแล้ว <laughs> เมาเช้า เมาเช้า ขอบคุณค่ะที่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ น่ารักมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะคะ สำหรับไก่น้อยห้าตัวนะคะ ค่ะ พี่มณะคนหล่อของน้องนางนะคะ อยู่ในใจเสมอนะคะ รักคิดฮอด และกอดตลอดเวลานะจ๊ะอ้าย <laughs> สะใภ้คนที่หนึ่งนะคะ กำลังรับชมกับพี่สมยงนะคะ แม่สงวนก็ทักทายกับน้องนางแสงคำนะคะ แม่กินทุเรียนดีกว่า โอ้ย อยากกิน อยากกิน <laughs> ชอบ ชอบทุเรียนนะคะ โอ้โห น่าอร่อย อร่อยค่ะ โอ้ คงสิสมน้ำหน้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สีดวงตาหวานเจี๊ยบนะคะ พี่วิชิตก็กำลังเอาอะไรนะ สีหูสีตามาแล้วนะคะ บอกว่าคนที่รอคอยข้าวเย็นจริงๆ นะ ข้าวสวยอะ ที่เราหุงไว้ตั้งแต่วันนี้ไปกินพรุ่งนี้ นึกว่าข้าวร้อนไง ตักใส่ โอ้ย พี่มานะก็จะว่าอยากเป็น จะเป็นลมนะคะ ลมเอยลมพาพัด พาเธอมาให้เจอ โอ้ วันนี้จะได้เจอกับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่อาจารย์แวะมาส่งนะคะ ในโลกออนไลน์เลยเหรอเจ้าคะ <laughs> พูดอะไร พูดอยู่กลางทุ่งนากับน้องเอ <laughs> น้องเอนี่มาก่อนพี่มานะ มาเป็นเพื่อนกับพี่นาง พี่นางนั่งพูดอยู่ ไอ้คนตาสวยครับ เอ้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่จะกอดแน่นๆ ไม่ปล่อยเลยนะคะ <laughs> น้องข้าวฟ่าง น้องฟ่าง พี่แล้วจะได้ดีเองน้องเอ้ย บอกว่าเนาะ น้องนางก็เชื่ออ้ายหมดสุผู้สุคนละ ผู้ใดแนะนำมาก็เชื่อเบิด แต่ว่าจักสิเฮ็ดได้บ่ได้ อันนั้นก็อยู่ อย่างน้องนางว่าจะเปิดแค่ครึ่งชั่วโมงนะพี่ <laughs> น้องนางซักผ้าไว้สองตะกร้ายังไม่ตากเลย ผมไม่ได้ไปไหนครับ ตอนนี้นั่งดูพี่สาวคนสวยเขา <laughs> เกือบใจละลายแล้วน้องเอนะคะ ใจพี่เกือบละลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะ พี่ชายคนหล่อของน้องนางมาอีกหนึ่งคนแล้ว รับใจนะคะ รับใจค่ะ รับใจนะคะ เปิดประตูจะรักกัน เกี่ยวก้อยร้อยมาลัยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไปมาส่งกำลังใจค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่สมพรเดินทางมาจากไหนคะ น้องหลายสะใภ้ว่าซั่น เออ พี่มณะว่าอย่าเว้าหลายสะใภ้เนาะ อันอ้ายมณะเพิ่นก็อยากเป็นพ่อ อันพ่อปู่เนาะ เพิ่นก็เลยลูกสะใภ้ เอิ้นสาวลาวแฟนเพจเนาะ สงวนนะคะ แม่ส้มน้ำหอมก็ทักทายกำลังรับชมค่ะ พี่มณะก็มอบหัวใจสีม่วงมาเลยนะคะ สีม่วงก็สีสู้เขา ไอ้ลวกผักจ้ำแจ่วคือเก่าเนาะ ย่าเก็บผักก้านจองมาฝาก สิไปอีกอยู่ ไปนำ เปิดบ้านอยู่จ้า เดี๋ยว แป๊บนึง คก พี่ประสิทธิ์ พี่ประสิทธิ์ไม่ต้องไปกับเขาหรอก ตาไม่ดี จับกินคางคกเต็มข้อง เมื่อคืนไม่มาเลยเมื่อคืน <laughs> สงสัยฝนตกกลางใจก็เลยไม่ได้มานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันพรุ่ง เมื่อวานไม่ได้มา ทักทายจ้า มาส่งกำลังใจ รับชมจากไต้หวันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มนา วันนี้น้องนางไม่ได้ไปบ้านพี่มนา น้องนางไปนะ ยังไม่ได้ให้คำตอบเลย โอ้โห เขียวเขาแท้ อีหล่าคำแพง เดี๋ยวเขาสิมาเลี้ยงดอก ซื้อกินเองก็ได้ เพิ่นบ่มานะ เดี๋ยวรอเงินกะน่ะ ได้เยอะนะคะ สามชิ้นใหญ่เนี่ย สามชิ้นใหญ่นะคะ ได้สามชิ้นนี้เท่ากับครึ่งลูกเลยนะคะ อีกครึ่งลูกก็เก็บไว้นะคะ ใส่ง่วงนอนบ่